ชาวบ้านในอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ได้ร่วมรับฟังความคิดเห็นรายละเอียดโครงการเตาเผาของเสียอุตสาหกรรม โดยชาวบ้านจากตำบลหัวสำโรง ตำบลแปลงยาว ตำบลหนองแหน ตำบลวังเย็น ตำบลทุ่งสะเดา อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับผู้นำชุมชน ได้เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการเตาเผาของเสียอุตสาหกรรมของบริษัท OM Technos จำกัด เพื่อนำเสนอภาพรวมของพื้นที่ตั้งโครงการบนพื้นที่ประมาณ 3.37 ไร่ ภายในนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ ตำบลแปลงยาว อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้บริการเผากำจัดของเสียที่ไม่เป็นอันตรายประเภทของแข็ง ตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว พ.ศ. 2566 โดยโรงงานมีความสามารถในการเผากำจัดสูงสุดประมาณ 47 ตันต่อวัน แต่ขณะนี้ก่อนการดำเนินการจะต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือ EIA เพื่อเสนอต่อสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก่อนที่จะขออนุมัติอนุญาต และการจัดทำรายงานดังกล่าวจะต้องมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อนำเสนอข้อมูลรายละเอียดโครงการขอบเขตการศึกษาและการประเมินทางเลือกโครงการรวมถึงสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาโครงการ และให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนนั้น เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอันเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาโครงการและกำหนดมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะคะที่เขามาเขาก็มีความกังวลค่ะในเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อม เรื่องการปล่อยกากของเสียจากการเผาและปัญหามลพิษทางอากาศที่ตามมา ซึ่งทางบริษัทค่ะก็จะได้เสนอที่จะนำชาวบ้านไปดูโรงงานเผาของเสียอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยโรงงานแห่งนั้นเปิดมาแล้วกว่า 20 ปีนะคะ และทางบริษัทก็จะมีการลงพื้นที่เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลให้กับประชาชนต่อไปค่ะ